เมื่อวันที่ หก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจเด็จ อินสว่าง สมาชิกวุฒิสภา เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อบูรณะวิหารหลวง พร้อมด้วยคณะ และจังหวัดสุพรรณบุรี นำโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ